โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมเกม saint seiya awakening นะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูตัวละครตัวละครหนึ่งนะครับชื่อว่าปาปิยองมิวนะครับทีเนี้ยผมมีข้อสงสัยนิดนึงว่าบางทีเนี่ยผมก็แช่แข็งเขาได้เว้ยแล้วก็บางทีผมแช่แข็งเขาไม่ได้เพราะว่าเขามีสถานะต้านทาน การรับผลของ เขาเรียกว่าอะไรการคุการ control นะครับเออทีเนี้ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งผมไปเล่น Galaxy War เนาะ แล้วทีเนี้ยผมไปลองใช้ skill ดูแม่งตีสถานะแช่แข็งเฉย เดี๋ยวเรามาเรามาดูกันนะครับว่าเพราะอะไรนะครับทีนี้ผมผมไปปรึกษากับพี่ผมนะครับแล้วผมก็ลองทำมาลอง pvp กันดูเนาะมาทดสอบดูว่าเหตุผลอะไรวะทำไมมันถึงติดแช่แข็งได้นะโอเคคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มาดูกันเลยว่ามันติดแข็งเพราะอะไรนะครับและจะต้องทำยังไงเพื่อให้ปาปิยองมิวไม่มีสถานะการรับผลของ skill control นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับไปกัน โอเคครับเริ่มนะครับก็เข้ามาในหน้าในหน้าการต่อสู้เลยนะอันนี้ตอนนี้ผมจะเริ่มที่ Hypnos skill ไปที่ตัว ฮาเดชุนนะครับแล้วทีนี้ผมจะใส่ไปที่ skill ตามไปที่ตัวปาปิยองมิวนะครับก็ในคลิปเนี้ยผมคุยกับพี่เขาไว้แล้วว่าเดี๋ยวผมจะขอให้พี่พี่เขาอะพี่อาร์ตนะครับพี่อาร์ตเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามครับชื่อแอดนะครับ คือผมจะให้พี่อาร์ตเขาแปลงร่างเป็นร่างหนอนก่อนนะครับ ดูนะครับแล้วก็ไม่ต้องคุ้มกันตัวปาปิยองมิวนะเพื่อจะได้รู้กันไปเลยว่าทำยังไงให้ปาปิยองไม่ไม่มีสถานะการคุ้มกันนะ โอเค เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายตามไปด้วยนะก็ คือจากที่ผมลองมาแล้วนะครับ วิธีที่จะไม่ให้ปาปิยองมิวแปลงร่างได้นะครับเขาจะต้องอยู่ในสถานะหลับไหลนะครับหรือสถานะแช่แข็งนะครับใน turn ที่แปลงร่างเป็นร่างนี้นะครับร่างหนอนนะครับดูนะครับคือทีนี้เขาติดสถานะของของ skill Hypnos นะครับเขาไม่สามารถแปลงร่างได้นะ คือจะต้องรับผลของ skill นี้จำนวนสอง turn นะครับเมื่อกี้คือหนึ่ง turn นะครับรับผลไปแล้วนะครับ ดูนะครับที่สถานะหลับไหลเนาะ ดูกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ คือตอนคือผมได้ลองหลายวิธีไงว่า เอ่อว่าเขาต้องยังไงมันถึงจะติดนะครับคือก่อนหน้านี้ผมใส่ตั้งแต่เป็นไข่เลยอะแล้วก็ แล้วก็ใส่ skill Hypnos จนแบบแล้วก็แข็งไปด้วยจนมันแปลงร่างไม่ได้จริงๆนะครับก็ คือจนมันแปลงร่างไม่ได้ถึงเราจะกดบังคับให้แปลงร่างมันก็แปลงไม่ออกนะครับ คือ คือตอนแรกผมคิดว่าเออถ้ากดแปลงร่างมันก็จะแปลงได้เว้ยเพราะว่าเราถึงต่อต่อให้ติด skill Hypnos เรากดแปลงร่างก็แปลงได้นะ แต่ตามจริงอ่ะมันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมลองดูแล้วนะครับ ดูนะครับอันนี้ผมจะให้พี่พี่ผมเขากดแปลงร่างไปเลยนะครับแบบบังคับให้แปลง ดูไปเรื่อยๆนะครับนี่ผมกดให้เขาบังคับแปลงนะครับแล้วก็ไม่แปลงนะเออ turn ที่สองแล้วนะครับที่เขารับผลของ skill นี้นะ โอเคนะครับแล้วหลังจากนี้นะครับผมจะไม่ skill ตัวเอ่อปาปิยองมิวอีกแล้วนะครับแล้วผมจะให้พี่เขาอ่ะบังคับเร่งการแปลงร่างเลยนะให้เขาแปลงร่างเป็นร่างของตัวหนอนไว้ๆเลย ไอแปลงร่างเป็นร่างผีเสื้อดิเออไม่ใช่ตัวหนอน อ่า โอเค โจมตีไป ปึ๋ง โอเคนะรับรับผลแล้วนะสอง turn นะครับ โอเคไล่ไปตาม step ฟึบ เพราะว่าตอนที่ผมแบบลองเอาปาปิยองมิวเข้ามาใช้อะผมก็คิดแบบคิดเองนะว่า มันมันมันไม่ต้องรับผลของดาบ skill อะเพราะว่าแบบ คือเรากดแปลงร่างได้เลยไงเพราะว่ามีแต่คนบอกว่าใส่แล้วมันจะแปลงร่างไม่ได้ผมก็เคยกดแปลงร่างมันก็บางทีมันก็ไม่ได้นะครับบางทีก็ได้นะครับมันแล้วแต่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรอบนี้นะเพราะว่าผมจะให้พี่เขากดแปลงร่างเลย ดูนะครับ ตอนนี้ปาปิยองบิวรับผลของ skill สอง turn โอเค ดูดู buff ตรงหัวไปปาปิยองมิวนะครับไม่มี ไม่มีไม่มีสถานะแบบซาอุรินะซาอุริด้านซ้ายดูนะครับมันจะมีแบบเป็นตัวเหมือนคนยกมืออ่ะ โอเคดูนะครับก็ไม่มี buff เหมือนเหมือนดูนะครับแล้วผมไม่ใช่แข่งปาปิยองมิวนะ โอเค ใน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 ที่ผมอัดรอบนี้เนี่ยผมรู้ได้ว่าจะต้องรับผลของฮิปนอสสอง turn นะครับแล้วตัวปาปิยองมิวจะไม่ได้รับ buff นะ ต้องอยู่ในเงื่อนไขหนึ่งนะครับเป็นร่างหนอนนะครับคือถ้าแปลงร่างเป็นแบบรังใหม่แล้วอะ ผมเคยมันจะมันยังยังจะมี skill skill การไม่ไม่ได้รับผลของ skill แบบเหมือนเหมือนอาเทนาซาอุรินะจะมีแบบที่ไม่รับผลของ skill คอนไอมีไม่รับผลของ skill control อยู่นะครับแต่ถ้าจะไม่ให้มี skill นี้นะครับจำเป็นที่จะต้องให้อยู่ในร่างหนอนกับร่างไข่ก่อนนะครับถ้าร่างร่างใหม่เนี่ยไม่ทันแล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวไปสรุปกันด้านหน้าอีกทีนึงนะครับไปกันครับโอเคครับก็สรุปนะครับว่าปาปิยองมิวนะครับจะต้องเอ่อก่อนที่เขาจะเป็นรังใหม่นะครับเขาจะเอ่อรวมถึงร่างไข่ด้วยนะผมจะรับถึงร่างไข่กับร่างหนอนนะถ้าเขารับผลของ skill Hypnos สอง turn หรือการแช่แข็งนะครับสอง turn นะครับ ใน turn ที่เขาบังคับให้แปลงร่างหลังจากนั้นนะครับเขาจะไม่ได้รับ buff เขาเอ่อ buff ของ control สิเออจะเขาจะไม่ได้รับ buff ของ control อยู่บนหัวของตัวปาปิยองมิวนะครับโอ้ซึ่งเป็นอะไรที่ทุกคนต้องรู้ไว้เลยนะครับว่าจุดอ่อนของปาปิยองมิวนะครับถ้าเขาไม่ได้ แปลงร่างโดยแบบ เขาเรียกว่าอะไรแปลงร่างโดยตามตามวิวัฒนาการตามปกตินะครับก็คือปล่อย turn ปล่อย turn ไปนะครับ ถ้าเขาถ้าเขาแบบปล่อย turn ปกติอ่ะเขาจะได้แปลงร่างแล้วเขาจะได้ buff สมบูรณ์มาเลยนะครับ แต่ถ้าเร่ง turn นะครับเขาก็จะได้จุดอ่อนเรื่องของเลือดมานะครับ แต่ถ้าเราเบรกไม่ให้เขาวิวัฒนาการตามปกติอ่ะเขาจะเสีย buff ไปนะครับ แต่ถ้าอยากให้เขาเสีย buff ไปจะสามารถจน control เขาได้นะครับจำเป็นที่จะต้อง control เขาไว้ถึงสอง turn นะครับ โดยวิธีน้ำแข็งและวิธีหลับของฮิปนอสนะครับ โอเคนะครับ โอ้โห คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มาแจกความรู้กันนิดหน่อยนะ ก็ไม่ได้มากมายนะครับ ก็โอเคสำหรับทีมที่เล่นทีมน้ำแข็งนะ ผมก็แนะนำเลยว่าวิธีนี้แก้ได้นะครับ เป็นวิธีที่ดีมากๆเลย โอเค ยังไงวันนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับ ยังไงผมฝากกดไลค์กดติดตามคลิปด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ